อะอ่ะเล่นใหม่ไปเล่น
อ่ะ เอาไปซื้ออันนั้นเด้อ อ่า
โอ้
โดย
ใจเด้อ
เอาไปซื้ออันหูกระต่ายเอามาใส่ให้สร้างมาใส่ให้
โดย
มาแจ้ง เอฟ ซี เนาะมาแจ้ง เอฟ ซี
โดย
อ่าสิขึ้น อ่าบ้านใหม่ วันที่สิบสี่ขึ้นเฮือนน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบบุญกับคุณเป็นหลายๆเด้อล่ะ
เออเออมาเบิ่งว่า
เด้ มันยังไม่ทันเอ็ด
บ้านเฮา
เอ็ดอันนั้นเด้
มันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านเฮาบ่มีเดี๋ยวนี้
ยังไม่ครบซ้ำดอก
รอหยังน้องอันนี้
ดอกหักอันนี้ดอกหัง
ละครั้ง
เออเอามาใส่อันอันนี้บ่ให้
โดย
ก้อนเลย
เออ
เขายังไม่ทันเจอมืออื่นเพิ่น ทำ
มื้อใดเพิ่นมาเพิ่นเด่นมื้อใด
มืออื่นเพิ่นลิ้น
มื้ออื่นบ่
เออ
โดยแล้วมือเพิ่นก็ลิ้น มืดมือมืออื่นเนี่ยเป็นมือแต่ง
เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเกาะ อันอันนี้น่ะ
ลิ้นอันนี้บ่เพิ่นว่าห้องพี่หมอทางบ้านนี่นะ
พีมอ
โดยแต่
แล้วเพิ่นก็ตามว่างๆก็เพิ่น
ฮัลโหลคือว่า
เขาโอ้แล้วบ่มี
เอา เอาเอาใช้ใช้ใช้บาทนี่เอาดึงไว้ขึ้นเลยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเนาะ ฮะ
อาพี่
เจ็บแจ๊กบ่
การเข้าใจบ่บอกการเข้าใจลูกแท้
อ่า
เข้าใจ
ตกใจตกใจ มืดฟ้ามืดฝนมาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเมื่อก่อนน่ะยังร้อนยังอ้าวอยู่ เมื่อวานนี่ก็ครึ้มเนาะมื้อนี้ก็ครึ้มพี่น้องเอ้ย ฝน มาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าบรรยากาศลมๆเย็นๆมื้อนี้หนาวเข้าสู่ฤดูหนาวเข้ามาอีกแล้ว อาจจะหนาวน้ำฝนพี่น้องเอ้ยเนาะ
ก็ เดี๋ยวค่อยมาแล้วหน่อยจะได้เฮ็ดนาอีกแล้ว
อ๋อ
เนาะ
<laughs> เออเนาะ เอาสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีเบิดสุผู้สู่คนพี่น้องเอ้ย พบพ้อกับช่องบ่าวแสนคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็ แวะมาหาน้องดำเนาะสบายดีเด้อ <laughs> เนาะบ่ได้มาโดนพอสมควรพี่น้องเอ้ยเนาะตั้งแต่ตั้งแต่มื้อไหนเนาะบ่แสนเข้ามาเนี่ย โอ้โดนได้เนาะ
บ่จื้อ
เออมันโดนได้จนบ่จื้อเนาะ อ่า อ่าตัว ฝน ตกแฮงบ่มื้อน่ะลมแฮงบ่
แหง
<laughs>
เปะเบิด
เออเป็นจั่งใดอยู่ในเรือนน่ะฝนตกมื้อน่ะ
เปะ
เปียกเปียกหมดเลย
เลย
เปียกหมดเลยเนาะ <laughs> เออ ทั้งเปียกทั้งหัวเนาะเป็นจั่งใดอันเรือนใหม่เด้เข้าไปเช็กเบิ่งบ่
โดยจ้ะ
เออ
อืม
บ่ได้รั่วได้หยังบ่
บ่มีว่าง
ฮะ
อยู่อยู่
อ้าว
มันที่ทางเพิ่นนะ
เอาแล้ว ไอ้สิมีหม้องรั่วอยู่บ่อะไรก็มุงเอ่อ เนาะบ่ได้เด้เนี่ย เออ เรือนใหม่ยังสิรั่วอยู่ เอ้าเฮ็ดหยังบัดนี้เฮ็ดหยังคือเฮ็ดคอกไว้บัดซี้บัดนี้ ฮะ
ไก่เป็ดย่านเป็ด
อ๋อ อืมเฮ็ด
ย่านเป็ดขึ้น
เฮ็ด เอ่ออ้อมไว้บ่
โดยล่างแล้วก็อ้อมไว้
อืม โดยโดย อ้อมไว้อะย้านมันว่า หมู่
ย่านเป็ด
เป็ดขึ้นมา เออ เนาะ โอ้เนาะดีถ้าเฮือนนี่บ่บ่บ่ล่มเนาะเขาว่าสูงนี่ย้านบ่นั่นได้นี่เนาะ
ย่านขึ้นสูงไปแล้ว
เออ <laughs> เออ เป็นเอาเว้ย ครับ อืม แวะมายามเบิ่งพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่า หลายมื้อแหละอันนั้นเพิ่นยังบ่ทันแล้วว่าซั่นเนาะ นี่ปูนเบิดบ่
ปูนหมด
อ่า อย่างน้อยหนึ่งเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะปูนก็ได้ จะมาเบิดพอดีกระเทินแท้ อ่า <laughs> ไปใช้บ่นี่ไปบ่ได้นั่นบ่
ยังไม่ไปสิเลยแต่เช้านี่ <laughs> พักแล้วแล้วก็ซักเครื่องฮักกันแล้ว
อ๋อ เออหดพักแล้วไปตู้เด้
เลย แม่ตู้ยังไม่ทันลงมาเพิ่นลงมามื้อนี้
อืม เพิ่นเพิ่นไปไสเกาะ
เพิ่นไปขายหาใหม่เถอะเด้
เออเออๆ
อย่าดีเด้
ให้แม่อุ้มเลยอยู่ให้จุ่มประตูไป จุ่มประตูไป
ยืนตู้ไว้ยืนตู้เด้อโทษเด้อ
ประตูบ่เออจุ่มประตูบ่ เออเจ้าจะไปดึงไม้ได้เนาะ
อ่ะอ่ะลิ้นน้ำเท่าไว้
เออ
เอ้ยลิ้นน้ำเท่าเด้อ
แต่ว่าเอานมให้ บ่อยากอยู่บ่ เพิ่นไปขายผักคือเก่าบ่เอ้ยบ่แม่นเพิ่นไปขายหยังเกาะ
ทำไม
เออผักไม้
โดย
อันนี้เด้ยังบ่ทันได้บ่นี่ บ่ได้ล็อกอยู่บ่นี่เนาะ
บ่ไม่ได้หลอกทางไหน
บ่ได้ล็อกบ่วันนี้นะ
โดย
เอ
หลอกทางพุ่นแล้วไม่หลอกทางนี้
อ อาๆๆอ่าที่เออมันมันมันบ่ได้ หย่อยคือเก่าได้บัดนี้เนาะ
โดย
เออ อาๆคือว่าแสนเว้าแล้วต้องให้เพิ่น เจาะอะนะสร้างเพิ่นก็ เพิ่นบ่เจาะให้เนาะเจาะอยู่พื้นพี้
โดย
ต้องเจาะรูพื้นน่ะล็อกไว้อันหนึ่งหั้นนะ มันจั่งบ่ได้อันเนาะ เออเราเอามา เจาะสมมุติว่าเจาะเออเจาะลงไปรูหนึ่งอะล็อกไว้ข้างหนึ่งแหละ เอออันนี้เราก็เอากุญแจน่ะมาคล้องไว้มันก็มันก็บ่ได้มันก็บ่มันจั่ง ปิดเปิดง่ายเนาะ อา ใช่สร้างเพิ่นมาเจาะให้บ่ได้เนาะ
โดย
อ่าสร้างมาเจาะก็เจาะเองได้คือกันได้นี่สิยากหยังนี่เนี่ยขีดไว้แล้วก็เอาเหล็กตะปูมาสับไว้ต่อยอ้อยก็เป็นรูก็ล็อกแล้วแหละ <laughs> หรือว่าเราล็อกไว้ตัวนี้ก็ได้นี่ทางเทิงนี่ ล็อกทางเทิงไว้
โดย
ล็อกไว้ทางเทิงอันหนึ่ง นี่ตัวนี้เราก็เอากุญแจมาคล้องยังซื้อกุญแจมาคล้องไว้
โดย
นะ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ใช้มันทั่วของไดเนาะ
เพิ่นโห แถว
หึ
อยู่นี่นั่นโหวังนี่ มือฝนตกนะเฮามาส่องเบิ่งเห็นเปะอยู่วังพื้น
ใช่
แถวนี้
อ๋อ
ฮะเบาะสร้างเพิ่นแล้วเพิ่นว่าสิขึ้นไปเบิ่งเฮ้อว่ะ
อ่าๆมีแต่เฮาหาเฮาขึ้นไปหันน็อตลงลงไปบางเทื่อน็อตมันบ่เจ็บเด้
โดย โดย
เออน็อตมันบ่เจ็บแล้วมันมันก็มันรั่วนะ อ่า อืมหักบ่เอา หักบ่เกินไป เออมื้อใดเด้สิได้ขึ้นนอนนี่เนาะ
มื้อวันที่สิบสามพระอาจารย์เพิ่นบอกแล้ว
ฮะ เออ
ยังว่าสิไปฮอดบ่าวแซนกับบ่าวอันนี้อยู่หันยังไม่ทันได้ไปท่าไม่เท่าลงมาอยู่
เออ เออเออเมื่อวานเมื่อวานวันที่สิบสี่บ่
ขึ้นเมื่อวันที่สิบสี่วันที่สิบสามเฮาก็ต้องมา
เออเมื่อวันที่สามเตรียมไว้เนาะเตรียมเครื่องไว้
โดย โดย
อืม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  อืมอืม เมื่อวันที่สิบสามเตรียมเครื่องไว้เนาะ
โดย
อืม
เฮาก็จักได้ไปเลยจักหมีไปเลยแล้วมีเป็นมีหูเนี่ย
อืม อ่าเมื่อวันที่สิบสามเตรียมเครื่องไว้
โดย
อ่า มีอย่างน้ำแน่เนาะ
คือ
เครื่องเฮือนเครื่องเตรียมขึ้นเฮือนขึ้นเฮือนขึ้นซาน
คันเว้าก็สาธุอย่าเฮาเว้าเฮ้ยมีหูเนี่ยเฮานั้นเยอะอันนั้นขอโทษขออภัยกะเฮามีหูว่าเต็มเลยแน่
ฮะ บ่ฮู้บ่ <laughs> เอ่อต้องทางไปตู้เพิ่นแน่เนาะ
โดย
อื
ทางแม่ตู้ก็ยัง
ม
นั่นบอกเพิ่นแล้วว่าโอ้ยมีไปเลยแน่เด้เนาะจักแล้วอันนี้ก็มิวเฮาก็ว่า
อ๋อ เนาะ ยังครับ เออใกล้ได้ใกล้จะได้ขึ้นเฮือนใหม่แล้วเนาะ
โดย
เมื่อวันที่สิบสี่
โดย
แต่ทางพระอาจารย์เพิ่นแจ้งมาแล้วว่า สิเข้าสิเข้ามาเนาะ
โดยเพิ่นว่าเฮ้ยขึ้นเพิ่นว่าสิเฮามาตอนเช้าอ่ะ
เข้ามาวันที่ อืม
ของวันที่สิบสี่
อืมอืม เมื่อวันที่สิบสามมันก็ก็
เออถือเพิ่นเด้อลูกโทษเด้อโทษเด้อขอโทษขออภัยเด้อเอ้ยถือเพิ่นลูก
เมื่อวันที่ สิบสามมันก็ ฮึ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  อืม เมื่อวันที่สิบสามมันก็ก็เกียมไว้เนาะ
โดย
อืม
เฮาเรียนไหนไหม
เมื่อวันที่สิบสาม เออเป็นผ้าห่มผ้าแพรได้จ้ะ
พอมีอยู่
ฮะ
มีอยู่ผ้าห่ม
เออ ผ้าห่มผ้าห่มผ้าแพรมันก็ต้องของใหม่แล้ววะเนาะขึ้นเรือนเนาะ
โดย
อ่าบ่เฮาก็ซื้อมาแบบว่าพอเป็นอ่าพิธีเนาะ
โดยผ้าห่มพื้นไม้นั้นยังพอได้อยู่
อ่า อ่า
คันผ้าห่มนะพอมีโดย
ผ้าห่ม ผ้าห่มผ้าแพรเป็นสาดเป็นหยังได้มาปูไปสิเนาะ
โดย
อ่ามาปู
ชาติกะ
สาดหมอน
ยันไม่พอเพิ่นนะฮะทางผู้ข้าได้ซื้อมาแล้วห้าพื้น พื้นน้อยพื้นอัน
อืม สาดบ่
โดยพื้นห้าสิบพัน
อืมมีแต่แนวอยู่แนวกินเนาะอ่าเตรียมแนวอยู่แนวกินนั่นแหละ
แนวกินนี่ก็จักได้บ่เลย ยังมีอยู่
ตาย
อ่าหาคนมาหลายอยู่บ่
ยังมีอยู่นะแม่
ไปบอกเราคนหลายบ่
โดยก็สิได้เล่าไลน์ทาง YouTube และ
<laughs>
เพราะว่าเพิ่นก็ได้ซอยเลยมากก็สาธุ
อ่า อ่า อ่าอ่าทางแบบว่า
ติพี่น้องแน่เนาะ
พี่น้อง
โดย
บ้านเฮาใกล้นั่นแหละเนาะพี่น้องเฮาเองนี่แหละ
ก็
อืม
มีเหลือทางยูทูบเบอร์เพิ่นนี่แหละแล้วก็ทางเขาเบาแซนก็ยังสิได้ไปฮอดอีก
อื ม โดยโดยโดย
<laughs> อย่าปะอย่าทิ่มมาเลย
อืมบ่ไปฮอดก็ได้หรอกว่าฉันจังไดบ่ไปก็มาอยู่แล้วเนาะ
เออ บ่แล้วแนวเลิกก็ได้มาอีได้มีแม่นโอ้ยฮอดมือน้องดำคือมีหมาบ่ได้ไปฮอดอี
เออ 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 บ่บ่เป็นหยังดอกน้องเอ้ยบอกอะไรกันแล้วหรอก
โดย
ฮู้ฮู้ตอนนี้แล้วก็แล้วหรอกบ่บ่ไปบอกคนอื่นเฮาชานก็ได้ดอกเนาะบ่บ่บ่ เออเพราะว่าจังไดมันก็ฮู้อยู่แล้วว่าแซ่น่ะเนาะอ่า
ก็ โดยก็คือได้หมานี่
อืม
คันเพิ่นมีหมาก็โอ้ยคือสิมีเป็นเปลอและมิวแนวเยเอ็ดแล้ว
อืม อืม อืม
ก็สาธุขอบบุญขอบคุณทางเบาแซนแล้วก็เบาลำเพิดหลายๆเด้อ
โดยโดยโดย อ่า อ่า
เออเพิ่นอยู่ดีมีแฮงบุญค้ำบุญสู่เพิ่นสาธุค่ะเพิ่นมี
โดย อ่า
เป็นสายบุญเฮาก็คือสิมีเห็น
อ่า
ก็สาธุแหละ
อ่า เนาะเฮามีแต่ขึ้นเฮือนเอ่อขึ้นนอนอยู่ก่อนบัดนี้เนาะเฮาก็คือว่าแหละมันมันก็พออยู่ได้แล้วบัดนี้นะก็อ่าใครกลัวเฮือนหลังนั้นหลายเท่าเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยมือลมมาจนย่าน
อือฮึ
พากันนั่งจี้เจนั่นเจนี่
พา พากันมาอยู่นี่บ่
บ่มีลม
เอ้า
อยู่ห่านแล้วไผรับแน่
เอ อมาชนอยู่เฮือนใหม่ไปแล้วว่าเนาะ
มีกล้าลงมา
เอาไว้ว่าสิเป็นหยังพากันมานั่งอยู่นี่ปลอดภัยแล้วบัดนี้นะ
โดย
อืมปลอดภัยเลยแหละอืมนั่นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วเบิดได้น้องเอ้ยบาดนี่
โดย
เอาไปมีแต่เฮาหาเงินได้มาแล้วก็คอยปรับปรุงไปอะไรอยากได้งามอยากได้งามแบบใดก็เฮ็ดเอาเนาะ อ่าทาสีบ่หรือว่าปูกะโลบ่สินะก็เฮาก็จังหาเงินหาคำได้ก็จังเฮ็ดมันตัวนี้นะคือตัวนี้มันก็อยู่ได้แล้วนะเนาะ
โดย
อืม
ถือคนนี้ลูก
บ่จำเป็นปานใดเรื่องกะลุมกะโลหรือว่าสีก็อ่าสีก็บ่จำสีก็บ่จำเป็นถ้าว่าอันหลักๆแท้ก็เอาตัวมันเอาพื้นก่อนเนาะอ่าปูกะโลบ่สินะสีนะมันยังว่าเออเฮาไปนี่อยู่ไปซี่ก็ได้คือกันบ่เป็นหยัง คือว่าหาเงินได้วะ <laughs> หาเงินบ่ได้กะ เออ
คิดอยู่ได้อยู่ไผหาเงินก็แม่มี
อยู่ไปแล้ว
<laughs> แม่ว่า ไม่ได้ผู้เอาลูกอดเอา
เออ
<laughs> อย่าไปเฮางาน
ไอ้ป้าคนน้อยนี่โลดนี่
นำเพิ่นก็ไปไม่ได้
เออไอ้ป้าคนน้อยนี่โลดนี่
โดย
ไปเรียน
เอ
ค้าลูกตัวลูกก็นะ
อ โอ้ยเนาะ
น้อยอยู่
อ่าๆ โอ้ ประตูก็ใช้ได้ใช้ก่อนล็อกไว้เบิดแหละเนาะ อ่า
จัง เอาแล้ว
มันคู่หนึงเท่าใดก็น้องอันว่านี่นะ
ครูสาวห้าพัน
คู่ละห้าพันบ่
โดย
อ่าหูกระต่ายเนาะ
โดย
หูกระต่าย สิให้น้องเพิ่นจักอันว่าเบิ่งก่อนหนึ่ง สองสาม บ่ได้มีบ่ยังบ่ได้มีบ่ตอนนั้นกะ
หยัง
แสดงว่ามื้อนั้นยังบ่ได้มีเพิ่นบ่ได้เอามาให้บ่
บ่เอามาเฮ้อแล้วก็มีคู่เอามาอันเดียวหาอัน
เออ
ได้แต่อันเดียวแล้วก็ได้แต่อันนี้ไม่ได้คู่ซ้ำ
อื ม
ก็เลยไม่ได้ซื้อ ก็เลยไปซื้อเฮ้อสร้างเพิ่นซื้อ
อื ม
หาถามอยู่บ้านนี่เพิ่นว่าห้าสิบหาไปซื้ออยู่ตลาดสาวห้าพัน
อืม เพราะว่าเราต้องใส่หัวใต้แล้วก็เอากุญแจมาคล้องไว้อะนะ กุญแจมาคล้องไว้แบบว่าบ่ให้มัน
ถือเพิ่นให้ลูก
อ่าเปิดอ้าไว้แบบซั้นน่ะนะเนาะ
โดย
มันจั่ง เราปิดไว้เวลานั้นก็เราปิดไว้ซี้นะ
โดย
อืมเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ยมีแต่มื้อวันที่ แจ้งพี่แจ้งน้องเด้อเนาะมื้อวันที่สิบสี่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อวันที่สิบสี่เป็นมื้อ อ่า ขึ้นเรือนใหม่
โดย
อ่าน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะเป็น วันที่สิบสี่นี่มันถูก อ่าวันหยัง
ถือวันศุกร์
ถึงวันศุกร์บ่
โดย
วันที่สิบสี่ถึงวันศุกร์แฮมจะค่ำ
แฮมหนึ่งค่ำ
ให้หนึ่งค่ำพอดีเลย
โดย
อ่า เดี๋ยวเบิ่งก่อน อ่า วันศุกร์วันที่สิบสี่ โอ้ วันที่สิบสี่
เอาไม้หนึ่งคำเลยบ่
โดย แหมหนึ่งคำเอาไหม
แฮมเนาะ
อ่า
โดยเอาไว้แหมนั่นแหละ
แฮม
แต่ว่าพระอาจารย์เพิ่นสิมาวันที่สิบสิบสามเนาะ อ่า
อันนี้ก็มีผู้นำเพิ่นโดยเพราะว่าได้ยินแต่เพิ่นว่า
สิบสาม <laughs>
พระอาจารย์ก็สิได้เฮาไปอยู่ตอนเช้าของวันที่สิบสี่ได้ยิน
โอ้ โดยโดยมีแต่เฮากะเกียมเนาะ
โดย
อ่าเรื่องในอยู่แนวกินบ่หรือว่า เป็นเครื่องอิหยังต่างๆนั่นแหละเนาะเครื่องเกี่ยวกับขึ้นเรือนขึ้นชานนั่นแหละแต่ว่า
โดย
บ่บ่ฮู้หรอกว่าสิสิเอาหยังแหน่หลักๆอีหลีตามที่เราเคยซื้อขึ้นเรือนก็ มีแต่ มีสาดมีหมอนมีผ้าห่มเนาะ
โดย
อ่าเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ยแล้วก็ เครื่องใหม่นะบ่แล้วก็เนาะ อันนั้นก็เป็นเครื่องอยู่เครื่องกินหั้นเนาะมา ไว้ให้ทางแขกคนกินนะพี่น้องเอ้ย อืม <laughs> เอาจั่งซั้นเด้อน้องเด้อ
โดยโดย
อ่ามีแต่ว่าแสนสิเอาเงินให้น้องเพิ่นไปซื้ออัน อ่าหูกระต่ายนี่มาให้ช่างเพิ่นใส่ให้เด้อ
โดย
อ่าช่างใส่ให้พร้อมกับอ่าซื้ออันนี้พร้อมบ่ ซื้ออิหยังเกาะนี่ ซื้อกลอนล็อกนี่เด้อน้องเด้อเจ้าซื้อเป็นบ่ นี่ซื้อเอาแบบนี้ก็ได้แต่ว่าเอาเอาน้อยลง
โดย
เอาน้อยลงแหละเอาเอาตัวที่มันมี มีล็อก ล็อกรู้บ่ มันจะมีล็อกเวลาเรานี่มันสิมีมันสิมีกิ๊บล็อกอยู่เวลาซบปุ๊บเนี่ยมันสิมีตัวล็อกอยู่ สินะ
โทษเด้อเก็บวางนี่น่ะบ่
ใช่ใช่
<laughs> แบบนี้บ่
เออแบบนี้แหละนี่นี่มันจะเป็นลักษณะนี้แต่ว่ามันจะเป็นตัวน้อยลงเด้อ
โดย
มันจะเป็นตัวน้อยลง มันจะเป็นตัวน้อยลงแหละนี่มาสิมามาบอกเด้อนี่ เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะเดียวกันนี่แหละอันกับตัวนั้นนะนี่
โดย
แต่ ใส่หูกระต่ายเนาะ
โดย
หรือว่าหรือว่าเขาใส่แต่หูกระต่ายแต่พอบ่ ใส่ใส่หูกระต่ายเอาไม้คั่นเอาเนาะหรือว่าเอาเอาใส่ซื้อกุญแจมาใส่เนาะ
โดย
เนาะ อ่า ใส่ก็ใส่หูกระต่ายก็พอได้ใช่เนาะ
โดย
เพราะว่าบ่อยากให้มันอ้าไว้ซื่อได้เนาะอ่ามันอันนี้เฮา
โดยโดย
มันปิดบ่มันต้องไว้มันต้องปิดแต่ก็ อันนั้นไว้หั้นนะ
โดยโดย
อันนี้เฮาป้าไว้ซี่นะช่วงลมอิหยังพัดมามันสิ วีมันตีอะมันสิเพอะนะ
โดย
อ่า ซื้อหูกระต่ายอันหนึ่งยี่สิบห้าพันบ่
โดย
มีจักอันวะ เออ
เจ็ดสิบห้า
เป็นสิบห้าพันบ่ อ่า ได้ เบิ่งก่อน
อยู่นำเฒ่าแล้วไปกินข้าว โทษเด้อ
อืม
ดื้อดื้อเลยนี่
อ่ะน้อง
อึบอึบอ่ะอ่ะเล่นใหม่อ่ะอ่ะเล่นใหม่ไปเล่นใหม่
อ่ะ เอาไปซื้ออันนั้นเด้อ อ่า
โดยขอขอบใจเด้อ
โดย เอาไปซื้ออันหูกระต่ายเอามาใส่ให้ช่างมาใส่ให้
โดยโดย
อ่าพอได้มีคัดไว้สินะ
โดย
อืม
ขอโทษขออภัยเด้อดื้อ
อืม นึกว่าเพิ่นเอามาให้ตั้งแต่มื้อนั้นบ่มีเนาะ
โดยมี
โอ้ ย
มีเพิ่นมีคู่กันสิ
เนาะ
มีได้คู่
นึกว่าเพิ่นจัดไว้ให้เบิดแหละ
โดย
ยังจ้ะเนาะ <laughs> ไปซะก็บ่มีหยังได้มื้อนี้ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวสิเอา <laughs> ขนมให้น้องมันก่อนอยู่ในรถพู้นอ่ามาอ่าแจ้ง เอฟ ซี เนาะมาแจ้ง เอฟ ซี
โดย
อ่าสิขึ้นอ่าบ้านใหม่วันที่สิบสี่ขึ้นเรือนน้องดำพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ถ้าเบิ่งถ้าชมนำกันบรรยากาศสิเป็นแนวใดเนาะทางแม่ตู้เพิ่นก็สิลงมาอยู่แล้วว่าเนาะ
โดยลงลงมื้อนี้แหละ
เอามามื้อนี้บ่
โดย เพราะว่า
อ่า
ทางพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าพอดีมื้อเพิ่นขึ้นเพิ่นก็ลงไม่ได้ซื้อหาไม้ไปหลายแน่ไปเอาหาไม้นำเพิ่นนั่นนะ
อืม เพราะก็ยังหลายมื้ออยู่มื้อนี้ก็วันที่อ่าวันที่เจ็ดนั่นเด้
โดย บ่เพิ่นสิมา
วันที่เจ็ด
ลิ้นพี่หมอเลย
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
โดย
สิบสาม
นี่เจ็ด
ห้าหกโอ้
โดย
เจ็ดพู้อาทิตย์หนึ่ง <laughs> แต่ว่าหากมันมันอ่าภายในสองมื้อนี่น่ะมื้อเฮาก็เอ่อมื้อมื้อสิบสามเฮาเกียมอ่ะมื้อสิบสี่แม่นมื้อมันอ่ามื้อขึ้นเรือนแต่อีกห้ามื้อนะที่ว่าที่เฮาบ่ได้เฮ็ดหยังน่ะ
โดย โดย เฮาเพิ่น <laughs> มีฮู้แหน่อันนั้นแน่ก็เยอะมาเพ้อๆไว้แน่
อ่า เด้อ เออถ้าว่าก็เผื่อๆไว้ก็ได้เนาะ
โดยเพราะว่าเฮาก็ยังคิดมีเฮามีอ้อยังเยอะจักสิอันนั้นเลยก่อน
แล้วตู้เอาเต็มเนาะกลางเลย
เออ ธรรมดาก็ได้ดอกเนาะหรือว่าต้องกางเต็นท์ของหยังบ่เนาะก็ตามงบนั่นแหละพี่น้องเนาะถ้าเรามีงบเราก็
ฮะสองทางผู้
ยังไม่ได้ดอก
จะระวงแน่บ่
ไม่มีดอก
เออก็ธรรมดาแบบเรียบง่ายนะพี่น้องเนาะอ่า
โดย เพราะว่าเฮาก็มีมีก็สาธุเพิ่นเมตตาปราณีขนาดนี้ก็สาธ
เออเราบ่มีเด้คันเราสิเฮ็ดแบบ เออุ อ่า
ธุเพิ่น
<laughs> อ่าจักสิซื้อหยังนำแหน่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะใช่ครับเป็นหวัดอยู่บ่ไปไปเอาเอาขนมให้ก่อนไป
ย่างย่างย่างปะใหม่อ่ะย่างย่างนี่
เออเพิ่นน่ะกว้างคักอยู่เนาะ
ไปโอ้ยแผล
เริ่มลงเบิดมื้อนะมื้อนี้น่ะเนาะเซคักอีหลีกันเพิ่นก็เนาะ <laughs> เออฝนหยาดลงมิดแล้วโอ้ยฝนลงมิดแล้วฮะเออบ่มีฟ้าฝนลงมิดแล้วอ่ะ
ขอบใจเด้อ
โดย
ขอบบุญขอบคุณเป็นหลายๆเด้อล่ะ
อ่า
นบนะแม่
ได้บ่
นบนะแม่ลูก
ได้บ่ให้ไม้บ่แสนเด้จุมจุมแสนเพิ่นบ่
ชื่อนำบ่
เออมาเผยบ่มามาสิว่าลืมไม้นะเนาะ
เออขอบ
อ่า
มาขอบใจหลายๆขอบบุญขอบคุณเป็นหลายๆเด้อ
อืม โดย <laughs> ผู้แลเดี๋ยวฮอดมื้อก็จั่งสิถามทางอันแม่ตู้เพิ่นใหม่ให้เพิ่นมาก่อนเนาะ
โดยอย่าปะอย่าทิ่มเราได้เพิ่นได้มา
<laughs> โอ
โด้ย
ยเนาะบ่ก็เบิ่งหั้นแหล้ว
เขามีไปฮอดเฮือนเขาก็มีมั่นใจนี่
แน่แนวใดแนวใดที่ว่าแนวใดที่ว่าอันเพิ่นหามาได้ก็หามาอันแนวเกี่ยวบ่ใช่เองก็บ่ฮู้ดอกเนาะ
โดย
อ่าว่ามีหยังแต่ว่าให้อยากให้เพิ่นเพิ่นจัดอ่าอืมเพิ่นจัดเพิ่นสิหามาเองดอกแต่ว่าแต่ว่า
เอาโอเคเพิ่นน่ะคือสิจักอยู่ดอกเนาะ เรื่องชา
โดย
คือเราเตรียมก็ก็คือว่าฉันหามาให้ได้ก็คือแบบว่าแนวอยู่แนวกินซี้นะก็คือว่าอันเตรียมมาให้อะนะอ่าแนวอยู่แนวกินนะสำคัญที่สุดเลยเนาะ <laughs> อ่าเดี๋ยวได้กินมาให้พอได้แขกคนมา
โดยทางผ้าห่มนั่นทาง
เอาเอาชิ้นหมูอิหยังแหล้วมาลาบเนาะ
ให้อยู่
มาก้อยมาลาบนั่นแหละเตรียมไว้อืมผ้าหอกผ้าห่มก็มีอยู่ติเนาะ
โดยก็พอมีอยู่
อ่า ผ้าขอนเนาะ
สองผืนสามผืนนี่แหละ
อ่า ผ้าขอน
ทางพระอาจารย์เพิ่นมามื้อนั้นก็เพิ่นเอามาให้ผืนหนึ่ง
เอออาๆ
แล้วก็ชนะก็ได้ชนะใหญ่นั่นแหละ
แล้ว อืมบ่แล้วก็หลักๆก็คืออันได้กินเนาะ
โดยเพราะว่าทางชาติก็ทาง
อ่าคุมอยู่คุมกินและน้ำส้มน้ำหวานซี้นะมันมันต้มขนมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเครื่องขึ้นเรือนขึ้นชานหั้นนะ
เออ
แขกคนมาก็เออมันต้องมีของพวกนี้เนาะอ่า
ก็สาธุขอบบุญขอบคุณหลายๆแหละ
อืม โดยโดยโดยน้องบ่เป็นหยังเนาะ
โดย
ไปซะเด้อว่าฉันสิไปเวียกก่อนผู้ใดสิขึ้น
โดย โดยโดย
พระลานชัยผู้ใดมื้อนี้ก็
โดยเดินทางปลอดภัยเด้
อ่า
อ
ยังยังอีกหลายมื้ออยู่เด้ <laughs> เออสิไปพระลานชัยก่อนพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเออไปเด้อน้องเด้ออ่าๆไปโตะโอ้ยเนาะเออ
เอาจับเอา
เป็นชายโสดเด้อเนาะ
เออใช้โชดเลยเลย
<laughs> โอ้
โยผมบ่มีคู่
ย เออคู่กับ
โชดตลอด
คู่กับจักไปทางไหนเนาะ
เออไปตลอด
เออไม่จะไปเลยเนาะ
ดอกไม้ดอกไม้เช็ด
เออมันยังน่ะ
เออไปตลอด
ดอกไม้
ฮะ
เพิ่นเยอะอันลิ้นพี่หมอ
ไอ้เจ้าเนี่ย เออเพิ่นพอได้ต่อยบ่
เลขธารา
โดย
ดีใจน่ะ
อยู่หาบ้านนี่แหละอยู่ทางแก่นั่น
เอ้ายังมีบ่อยู่ในบ้านนี่กะ
มีอะไร
โดย
เออ
ทางแม่เด้
เออมาเบิ่งว่า
มันยังไม่ทันเอ็ดวงเอ็ดอันนั้นเด้
บ้านเฮา มันบ่มีแล้วเดี๋ยวนี้
บ้านเฮาบ่มีเดี๋ยวนี้
ยังไม่ครบซ้ำดอกไม้ค่ะ
รอยังน้องอันนี้
ละครั้ง
ดอกหังอันนี้ดอกหัง
เออเอามาใส่อันอันนี้บ่เฮ็ด
เออใช้กระจอม
โดย
ก่อนเลย
เออ
เขายังไม่ทันเซอร์มืออื่นเพิ่นทาง
มื้อใดเพิ่นมาเพิ่นเล่นมื้อใดน่ะ
มืออื่นเพิ่นลิ้น
มื้ออื่นบ่
เออ
โดยแล้วมื้อฮือเพิ่นก็ลิ้น มื้อมื้อมื้ออื่นนี่เป็นมื้อแต่ง
เพิ่นเอิ้นว่าจั่งใดเกาะอันอันนี้น่ะ
ลิ้นอันนี้บ่เพิ่นว่าห้องพี่หมอทางบ้านนี่นะ
ผีหมอ
โดยแต่
แล้วเพิ่นก็ตามแล้วแต่บ้านไผบ้านมันเนาะ
โดยได้ยินเซาไหลว่าบ้านบ้านโคกใหญ่นะฮ้องว่าลิ้นอีต้อยบ่
เออที่ต่อย
ติต่อย พ่อติต่อย
อ่า
บ่
พี่หมอเนาะเออ
เพิ่นก็เว้าง่ายก็ตาม อ่า
อื
เอาแล้ว
เพิ่นก็ เลี้ยงผีเลี้ยงหยังเพิ่นน่ะเนาะ
ม
โดยอันนี้ยังดอก
อืม
จำปาแล้วก็ดอกฮัก
เออ
ยังหลายดอกอยู่
ยังหลาย
เออๆๆ
คัน สิฮ้องกับพี่ดอกไม้ <laughs> ลิ้นแต่ดอกไม้
เออลิ้นแต่ดอกไม้เด้อเพิ่น
อืม มีแต่ดอกไม้บ่
อ่ามีแต่ดอกไม้
เออ ไอ้ดอกหยังจ้ะตัวนี้
เราเยี่ยม
เอ้าเว้ย เออ
แพ้เอาแล้วแหมเป่าแคนนะเนาะ
เอา
อืม
ลิ้นบัดเลือกก็ดอกไม้นี่หุ่งอยู่
แคน อืมยังมีเนาะไปเลยก็
แคนต่อหยังแล้ว
อืม
เออหากบ้านเราบ่ตะกี้บ้านเรามีอยู่ตะกี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่มีบ่มีอยู่นี่
มีอยู่เนาะ ว่าง่ายก็เพิ่นนั่นน่ะ
มีครูบ้าน
ฮะ
นี่นี่มีครูบ้าน
อื
มีกูบ้าน
ม
อืม
แต่ว่าบางว่างก็เพิ่น
ฮัลโหลคือว่า
เอาโอ้แล้วบ่มีกู
เอาเอาโกยเอาโกย
เอา เอาเอาใช้ใช้ใช้บาทนี่เอาดึงไว้ขึ้นเลยโอ้ย
เอาแมง ไอ้ที่เอาทัน
โอ้
ได้ถอยหน้าถอยหลังแหละ
ย โอ้ยเนาะ ฮะ
อามินโอ้ย
เจ็บบ่แจ๊กบ่
ไก่หัวใจบ่บอกไก่หัวใจลูกแท้
อ่
ตกใจ
ไก่หัวใจ
า ตกใจตกใจ
พอพออย่าให้อย่าให้
บ่มันเป็นปองแล้วอยู่นี่น่ะ
บ่ถอยหลังมาเด้อ
โอ้ยแน่ไปเป็นไร
ของมั่งคอกรถโย่
โอ้ยเนาะ
ตก
โอ้ยประตูนี่ตีลานบ่นี่โอ้ยบ่ได้เด้อประตูเด้อ เออโทษประตูเด้อนี่นี่น้ำบ่เจ็บบ่เจ็บ
เฮ้ย โอ้ย เนาะ เออ ตกใจเบิดเห็นเนาะ
มื้อนั้นก็แล่น ทั้งแม่เพิ่นเอาผักคายเพิ่นเพิ่นแล่นเสื้อโง่
แน่ นี่ก็มีได้ปูใช่ตรงนี้น่ะ
เอ้ยหนึ่งวัฒนทร
เออ
ระวังเด้อ
มื้อนั้นแล่นเสื้อโง่แม่เพิ่นเอาผัก
เออ
ไปขายผัก โง่ชนนี่
อืมเนาะ
อากู
สองเธอนี่แหละบนนี่ตกอันนี้นะ
<laughs>
วางนั่นก็วางนี่
บ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บมีเสียห้องอยู่
นั่นนั่นแหละ
ไปไปไปก่อนบัดนี้ ไปพี่น้องเนาะเดินทางก่อนบัดนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ <laughs>
ดี